ครับ
เพิ่นอยากเห็นน่ะนะเพราะว่าเขาถ่ายเพิ่นยังไม่ได้หรอก
แม่มไอ้ข่อยมันคือคักคือแม่แต่
บรรยากาศ ประเพณีแข่งเรือยาวอำเภอ
มันคือล่ำไหวพระคือหมอนั่น
บึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ในเพื่อ
ซึ่งวันนี้ทำการแข่งขันอยู่ที่
ไหวพระอยู่ใส่นั่งใส่ใส่เสียบักลามันใส่ใส่ลูกใส่แล้วมันคือเต็มแล้ว
วัดศรีบึงบูรพ์อำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ก็เป็นลำห้วยทับทันนะครับเป็น
ผู้ช่วยโค้ชครับ
เป็นลำน้ำห้วยทับทันนะครับ สนามแข่งขัน
คุณวิจัยศรีนนท์
ลำห้วยทับทันนะครับ วันนี้
กรีดเลือดออกนี่มีแต่เรือวิ่งออกเลยนะครับนี่
เออ
เขาจะไปแทงน้ำเกลือมือหนึ่งครับเลือดแล่นออกจากแขนเล่า
นี่ครับบรรยากาศครับ
พ่อไปบ่เนี่ยไอ้
คนก็เยอะทีเดียวนะครับ วันนี้ฝนตกปล่อยๆนะครับ อำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษฝนตกปรอยๆนะครับ
ผู้ซอยโค้ช
วันนี้มีประเพณีแข่งเรือยาวที่ลำห้วยทับทัน
ผู้โจบอกว่าถ้าไม่พอไอ้โค้ชท่านลง
หน้าวัดศรีบึงบูรพ์อำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ไว้ผู้พี่กับเมื่อยพอแห้งเลยเนาะ
เอาอีนี้แล้วบาทที่นี่
ซึ่ง วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด
โค้ชกับผู้ซอยโค้ช
นะครับ ยี่สิบเจ็ดตุลาคม
ติวกันเรียบร้อยแล้ว
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สำหรับทีมเหนียวรอดฟ้า
นะครับ นี่ครับ
จะใช้ระบบการเล่นแบบหกสี่เอียว
กองเชียร์
โอ้
หมายถึงว่าไพ่ทั้งหน้านี่หกคน
เออ
ไพ่ทั้งกลางสี่คน
นะครับ กองเชียร์
เออ
ในไพ่หนึ่งคน
ของ
อ๋อโอเคเข้าใจตามนั้น
อ่าน่าจะเป็นผ่านบัวขาวนะครับ
ขึ้นพันบอกเขาเห็นระบบใดบ้าง
ทางด้านโน้นนะครับ จุดปล่อยเรือทางด้านโน้น
ขึ้นผ่านบัวขาวใช้ระบบ หนึ่งสองสาม
ฮะ มันบอกออกต่ำใช่ปะมัน
ครับแล้วแต่มองกันมักไปมักมัน
จักแล้วเห็นแต่ได้ยินเขาว่าอาจิลามันแปลว่าจะได้อาจิลา
อาจีลากับสามสี่หา
ปาดที่โทษย้อนเจ้าได้เป็นคู่เนาะก็ซื้อซื้อกันดีจัก
ท่านเชียร์
ท่านอาจารย์มาใช่อาจารย์เฉิดชัย
ครับผม
อันบัก หนึ่งสองสามกับหกสี่เอียวเนี่ยมันไม่หยังบ่
หกสี่เอียวหมายถึงว่าไพ่ทั้งหน้าหกคนครับ
เออ
ไพ่กลางสี่คนในไพ่หนึ่งคนก็เป็นหกสี่เอียวครับผม
โอ้ ผมเราบอกเข้าใจเห็นแต่เขาว่ากันน่ะนะ
อ๋อครับท่านเรียก